ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราจะพาชมความแตกต่างระหว่างฮอร์นขาวครับผมกับตู้กลางครับว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงครับทำไมเขาไม่เอาฮอร์นไปเล่นงานดนตรีสดครับทำไมฮอร์นอยู่งานประชาสัมพันธ์งานเปิดหนังอย่างนี้ครับผมครับและทำไมตู้ลำโพงถึงอยู่ในงานเล่นสดไม่เอามาทำหอใจข่าวตามหมู่บ้านเพราะเหตุผลอะไรครับผม ฮอร์นก็จะได้เสียงที่ดังมากขึ้นครับผมว่าในนี้จะมี4ตูดเลยนะครับฮอร์นครับความถี่ก็จะไม่กว้างครับผมเขาจะโด่งความถี่ในความถี่หนึ่งครับผมครับแต่ลำโพงครับผมเขาจะไม่ดังมากแต่เขาจะได้ทุกความถี่ครับผมครับคือความถี่เขาจะแฟดมากกว่าและได้ความถี่ได้ครบมากกว่าครับผม คุยอย่างนี้เข้าใจยากแน่นอนครับผมเราต้องไปดูให้โปรแกรม Smaart Live เป็นตัวตัดสินครับระหว่างฮอร์นกับลำโพงครับมันต่างกันตรงไหนทำไมเขาถึงเลือกใช้คนละงานกันครับผมเรามาดูกันว่าความแตกต่างอยู่ตรงไหนครับผม มาครับทีนี้เรามา ใช้ภาคปฏิบัติโดยใช้โปรแกรม Smaart Live กันครับผมมาจับดูครับขั้นตอนแรกผมจะจับลำโพงก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงความถี่ครับผม ผมจะใช้ไปเลยนะครับความถี่ลำโพง ต่อมาครับความถี่ฮอร์นครับผม ฮอร์นก็มาแล้วผมจะ save ฮอร์นไว้นะครับผม มาดูกันครับผมว่าฮอร์นกับลำโพงต่างกันตรงไหนครับผมครับนี่ครับเส้นสีเหลืองๆนี่เป็นฮอร์นนะครับผมไม่เป็นฮอร์นครับผมเห็นไหมครับ ฮอร์นจากความถี่โด่งในช่วง 1K ไหมครับที่ผมว่าชอบความถี่ของใจข่าวความถี่ฮอร์นยก 1K ขึ้นเลยครับสำหรับงานปะทะได้ผลแน่นอนครับผมครับสำหรับงาน PA ครับความถี่ก็จะกว้างมากขึ้นกันเห็นไหมครับผมความถี่เราจะเดินในนี้แหละครับตั้งแต่100ครับผมวิ่งจนถึง 2K กันเลยทีเดียวครับสำหรับความถี่งานดนตรีครับผมทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของฮอร์นกับลำโพงกันครับผมครับลำโพงสีม่วงครับทางด้านงานดนตรีสดลำโพงก็ใช้ความถี่ที่เยอะกว่าครับผมเพราะว่ากวดทุกความถี่กันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นที่100ครับผมยาวไปถึง 2K เลยครับผมครับแต่สำหรับหนังกลางแปลงครับเป็นเสียงคนพูดเสียงยิงปืนจะไม่ได้ใช้รายละเอียดเยอะเท่ากับงาน PA ครับผมเพราะว่าส่วนมากหนังก็ไม่ได้ยิงปืนดึกๆยิงปืนขับรถความถี่ก็ไม่ใช้เยอะครับผมและหนังส่วนมากจะเป็นความถี่เสียงคนในส่วนมากเวลาพูดเวลาอะไรครับผมครับเขาเลยนิยมฮอร์นครับเห็นไหมครับช่วง 1K ครับ 1K เนี่ยคนพูดแบบโอ้แรงมากครับช่วง 1K ครับผมมันหอใจข่าวเลยครับผมและฮอร์นเขาติดความถี่ช่วงประมาณ300 400 500ด้วยครับผมครับเพื่อให้เสียงคนพูดใหญ่และอ้วนมากขึ้นครับผมครับทุกตัวก็มีข้อดีและข้อเสียครับฮอร์นได้ดังขึ้นแต่ความถี่ไม่ครบครับในการเปิดแรงๆก็โอ้แน่นอนครับแสบหูแน่นอนฮอร์นครับใครที่เคยฟังฮอร์นก็จะเข้าใจว่าฮอร์นเป็นยังไงครับผมครับทางด้านการเดินทางของเสียงครับผมฮอร์นก็ไปไกลกว่าลำโพง 100% แน่นอนครับเพราะว่าฮอร์นเขามีปากครับ เห็นไหมครับมีปากเข้าไปนะครับผมครับทำให้การเดินทางของเสียงได้ไกลกว่าลำโพงมากขึ้นแต่ลำโพงเราต้องมาใส่ตู้ ในการทำให้ลำโพงส่งไกลมากขึ้นไม่ว่าเป็นการใส่ปากโหลดครับผมครับเพื่อให้ลำโพงได้ไกลมากขึ้นครับแต่ใส่ปากโหลดแล้วก็เกิดผลเสียต่อการ fade ของลำโพงกลับมาเหมือนกันครับผมครับและ horn ก็ต้องมีเสียงแหลมเห็นไหมหนังกันแบงส่วนมากครับจะมี horn แล้วก็มีแหลมด้วยครับเพื่อได้ความถี่ตรงนี้มาครับไม่ horn ความถี่ตรงนี้ไม่มานะครับครับหนังก็จะใช้ แหลมมาเสริมความถี่ช่วงนี้มาครับผมครับ ครับแต่ความถี่นอนก็ได้ความแรงและความบาดหูและแสบหูครับผมจะไม่ smooth เหมือนลำโพงงาน PA ครับแต่ความแรงยังไงก็แพ้ horn 100%ครับผมครับเอาละครับผมก็อีกหนึ่งคลิปความรู้ครับผมเกี่ยวกับ horn กับลำโพงว่าแตกต่างกันยังไงครับผมครับหลายคนก็สงสัยว่าทำไมหมอลำวงใหญ่ครับทำไมไม่เอา horn ไปลงช่วยครับสำหรับกวดคนได้เยอะครับผมและหลายคนสงสัยเวลาหนังก็แข่งกันโอ้โหลำโพง120 30 ดอกทำไมไม่ใส่ลำโพงไปช่วยทำไมมีแต่ horn อย่างเดียวครับก็เพราะเหตุผลประมาณนี้ครับผมครับก็จบไปหนึ่งคลิปแล้วก็ฝากไว้คลิปต่อไปว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อครับผมครับขอบคุณครับผม